ทุกเช้าเมื่อก้าวมาโรงเรียนคือบ้านอีกใบ สิ่งแวดล้อมร่มรื่นสดชื่นในทุกๆวัน กิจกรรมเมื่อการเรียนสร้างฝันได้ตามใจฉัน ทุกวันมีความหมายได้ทำสิ่งที่รักจริงๆ สุขภาพดี จากอาหารทุกจานที่เรามี พร้อมทั้งกำลังใจจากครูที่คอยดูแลเพื่อนรักที่อยู่ข้างกัน ให้พลังและความเชื่อแท้ ความสามัคคีคือสิ่ง
โครงการจัดหานักการภารโรงให้โรงเรียนครบทุกโรง ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ช่วยโรงเรียนในการลดภาระของคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นการคืนความสุขให้คุณครู และก็ช่วยให้โรงเรียนมีความปลอดภัยในเรื่องของสถานที่ และก็ลดภาระของคุณครูได้ดีมากๆค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือที่พึ่งพา มีคนคอยดูแลไม่ว่าเรื่องใดๆ สิ่งที่ชอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิชยากรแสงแก้วค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนวัดสานีปัญญามุนีอุทิศนะคะ ซึ่งย้ายมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 52 ชุมชนบ้านต้นไทรจังหวัดปัตตานีค่ะ ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่สอนโรงเรียนใกล้บ้านค่ะ ก็ทำให้ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ไม่มีความกังวลในด้านของความปลอดภัยจากเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้ดูแลพ่อแม่ได้ดีขึ้นนะคะ มีเวลาให้ลูกมากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นความมีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะมาตอนนี้ คือมีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ
หนึ่งสร้างขึ้นไว้ ทุกก้าวเดินสู่ฝันนี้เดียวดาย
ตามที่โรงเรียนกับทางเขตพื้นที่การศึกษาได้มีโครงการตามน้องกลับมาเรียน ทำให้ทางผู้ปกครองรู้สึกดีใจมากที่โครงการนี้ทำให้ลูกของผม ได้กลับเข้ามาเรียนในระบบอีกครั้ง ขอขอบพระคุณโครงการนี้มากครับ
ในใจ ให้เด็กไทยได้เติบโต
รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะทำให้หนูได้มีห้องน้ำที่สะอาด ปลอดภัย และมีกลิ่นหอม หนูชอบมากเลยค่ะ
ตัวผมชอบโครงการนี้มาก เพราะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีห้องน้ำที่สวยงามครับ ผมอยากได้แท็บเล็ตเอาไว้เพื่อค้นหาความเรียนรู้เพิ่มเติมครับ
หนูอยากจะได้เครื่องเล่นเพื่อตัวหนูและน้องๆ เพื่อจะได้เรียนและเล่นอย่างมีความสุขค่ะ
ไป เรามีความสุขในหัวใจ ความสุขที่ไม่เคยหายไปสพป.สงขลาเขต 1สร้างขึ้นไว้ ทุกก้าวเดินสู่ฝันไม่เดียวดาย ปลอดภัยทุกครั้งที่ก้าวไปโรงเรียนคือที่พึ่งพา มีคนคอยดู ลไม่ว่าเรื่องใดๆสิ่งที่ชอบได้